ยอดเศรษฐีสวดมนต์กันรุ่นมหาจักรพรรดินะคะเป็นกิจกรรมความเพียรวันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะคะวันนี้เป็นวันที่ห้าเดือนมกราคมค่ะยะดารหัสศูนย์เก้าสองนะคะวันนี้เรามาสวดมนต์กันนะคะวันที่สามแล้วจ้ๆวบัดนี้เป็นวันที่สาม วันที่ 5. มกราคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่สที่ข้าพเจ้าอยาดาก้องวิชกุลชัยข็ถวายเสียงสดสาทยายพระสุตรพระปิตและมนตต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยะบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขออธิษฐานของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติอร,ร่ดดารูได้มีสมาธิจ,จดจ่ออัครพยัญชนะในบทสดอย่างตอ่อเนื่องด้วยเทิญ หนึ่งบสทสวดชุมนุมเทวดาสะมันตราจาักกะวาลิสุอาัตตาหะชันตุเทวตาะัะธมมังมุนิราัสสะ ตุนันตุสาขโมพทังสาเคกามีเจรุเวขีดีสีพระตเตจันตริเควิมานีขีเปรัเถจะกขามีจารุวนาคาหานีเคหาวัตถุมหิเคเตภุมมาจายันตุเทวาชาลทธาวิสเมยักขาคันทัพขนาทา ปัันตาสันติเกเยังมูนิวาราวะจนางสาทโวมีสุนันตุธรรมะสวนากาลูอายามพัทันตาธรรมะสาวนากาลูอายามพัทันตาธรรมะสาวนากาลูอายามพัทันตาบทสวดปูชาพระรา,าตนาไตาอิมินาสกาเรนะพุทธังอภิภูชยามะอิมินาสกาเรนะ ทำม,มังอภิปูชายามะอิมนนาสกาเรนะสร้งางขังอภิปูชายามะสามบทกร,ราบพราตะไตอาระหังสัมมาสัมพุทโูปะขวาพูดทางปะขวันตังอภิวาเทมีสวาฆาโตปะขวาตาธรรมโมทำม,มังนามาสามีสุปฏิปันโนปะขวตัวสาวกสวัสังโฆสร้างขังน้ามามี สี่บทสวดนามะบทสวดนามสการติฏฐิคาถานะโมตัสสะพะคะวะตุอะระหะตุสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะตุอะระหะตุสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะตุอะระหะตุสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตรสาระคามนปะพะ พุททางสารนางคัช้ามีทำมังสารนางคาจ้ามีสร้างทางสารนางคาจ้ามีทุติยามปีพูททางสารนางคาจ้ามีทุติยามปีทำมังสารนางคาจ้ามีทุติยามปีสร้างทางสารนางคาจ้ามีตาติยามปีพุททางสารนางคัช้ามีตาติยามปีทำมังสารนางคาจ้ามีตาติยัมปีสร้างทางสารนางคาจ้ามีหกบทสัจจกิริยาคาถา นัถิเมสรน e ังอัญยังพ ah ุทโธเมสรนังวารังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสธิเมโหตุสัพพะทานัตถิเมสรนังอัญยังธัมโมเมสรนังวารังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสธิเมโหตุสัพพะทานัตถิเมสรนังอัญยังสังโฆเมสรนังวารังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสธิเมโหตุสัพพะทาเจตพุทธานุสติ อิติปิโสปัจวาอะระหังสามมาสามพุทโธวิชาจะรณะสามปันโนสุกโตโลกาวิทูอนุตตะโรปุริสธรรมนาสาลาธิสัทธาเทวะมนุสสานังพุทโธปัจวาติแปดธรรมานุสติสวาคาโตปัจขวตาธรรมโมสันทิจิโตอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันายิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหิติเก้าสังขานุสติ สูกด,ดิบ้านงนะ่จ้าสังขารุสติ จุปฏิปันโนภาควโตสาวกสังโฆจุตปฏิปันโนภาควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภาควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภาควโตสาวกสังโฆญาทิทยงจักตาดิปาริสุขานิอัตถุปุริสภุขคะลาเอสาวภาควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกัลลิโยอนุตตังคุณยักขตังโลกัสสาติ สิบภรัตนาสูตรยานีทาภูตานิสมาคตานิภูมมานิวายานิวาอันตลรีเคตัเพวะภูตาสุมนาพระวันตุอัทโปีสัตกัจจะรุนันตุพาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมถาตัเพเม,ต,มตังกาโลธามนุสย์ยะปชายะทิวาจารัโตจะคาลันติเยพลิงตัสมาหิเนละะทะ อาปรมตายังกินจิวิตต่งอิทาวาภูรังวาสักเคสุวารังวะัตะนังปนทีตังนะโสสามารอิตอัตถิตถาคาเตนะอัธรรมปิภุตเทพุทพทะตเทรัตนังปนทีตังเอเตนะสัตเจนะสุวัตทีโมตุพะยังวิราคังอัตมังปันีตังยะทักษะ ภาคยามุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสมาติกินติอิธรรมปิธรรมเมรัตระนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุยามพุทธเสโชปะละวันยานียีสุติงสมาธิมานันตาริกัรยะมาหุสมาธินาเตนะสาวนะวิชติอิธรรมปิธรรมเมรัตรนะนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยปุคาลาอัตตะสตังปัสสะทาจัตตาลิเอตานิยุคานิโหนตุเตทักขีเนียสุทธาสุขตัดสาสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภะลานิอิตามอิธรรมปิสังเกระตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตทีโหนตุเยสุปปุตตาสมัสาัทัตเทนะมิกามิโนโกตมัสสานนมหิ เตปติปตาอมตังวิคายารัตตามุธานิพุติงภุชมานะมิทังติสังเคระตานะอังปานีตังเอเตนะสัตเจนะสุวัตติฮนตุยะทินคลีโภกตทวิงสิโตสิยาจตุพิวะเตอภิสัมปกันปิโยตะชปะมังสัพปูดิสังวะสพปูดิสังวะธามิ โยอริยสัจจานิเวจจปัจจติปิธรรมปิสงเคระตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวตทิโนตุอาตานาติยะปาริตละบทย่อสัพพโลคาวิมุตโตสัพพันตาปวะชิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุโตจะตุวังภวะสัพพีติโยภวะชันตุสัพพโลโควินาสั วินัสสตุมาเตภวัตันตลายโยสุขีทีคายโยกภาวะอภิวาธนาซีลิสนีจังมุทาปจายโนป,จา,โนปจายโนจัตตาลุอัมธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังพระลังบทที่1ิอาทิตตะปะทิยายสูตร เอวเมสุตังเอตังสามัญปะคะวาขยายังวิหารติขยาซีเซสัตติงพิกคุสหัสเสนาตาตาโคปะคะวาพิคูอามันเตสิสาพังพิเขาเวอธิตังกินจักพิเขาเวสัพังอธิตตังจากคุ้งพิเขาเวอธิตตังรูบาอธิตาจากภูบิญยานางอธิตตังจากคูสับ พาโซอาธิโตยามปีทางจากคุซัมพาส,สะปัจจะยาอุปัชติเวทติยังสุขังวาทุกขังวาอทุขมาสุขังวาตามปีอาทิตัางเกนะอาทิตังอาทิตังรารา,รา,าคักขีนาโทสักขีนาโมหักขีนาอาทิตตงชาติยาชารามารณีนะโซเกหี ปาริเทเวหิทุกเคหิโธมนณะเซหิอุปายาเซหิอาทิตันติวัฒามิสตโตอาทิตตังสัตธาออทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสาภโสอาทิตโตยำปิทังโ,ตโตสตสัพโสตสัมผัสสัปัจจัยาอุปาชติเวทัปติยังสุขังวาทุขังวาอทุข,ขมะสุขังวา ัมปิอธิตังเกนอธิตังอธิตังราคคีนาโทสักคีนามูทักคีนาอธิตังชาติยาชาลามลรีนนโซเกหิปาริเทเวหิทุกเคหิธามานาเซหิอุปายาเซหิอธิตันติวทามิคานังอธิตังคันธาอธิตาคานวิญญาณังอธิตังคานสัญญนานาาพพโซ อธิโตยมปิทางคานาสัพาสปาจะยาอุปัช,ชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุขมาสุขังวายามปิอาธิตังเกนอัอธิตังอธิตังวราคักขีนาโทสกขีนาโทหักขีนาอนธิตังชาติยาชารามาณีนาโซเกหิปริเทหิทุกเกหิ โอหมนนาเซหิอุปายาเซหิอธิตตันติวะามิชีวะหาอธิตารา,าอะธิตาชีวะหาวิญญานังอธิตังชีวะหาสัพพโสอ,อธิโตยัมปิทังชีวะหาสัพพปาจจะย่าอุปาชติเวทิตยังสุขังวาทุกังวาอัทุกขมาสุขังวาตัมปีอะธิตังเกนะอะธิตังอะธิตังราคาข,ขีนาโทสักขีนาโมทักขีนา อธทิตังชาติยาชารามารณีนโสเกปาริเทเวหิทุเคหิทมนาเซหิปายาเซหิอธทิตันติวธามิกาโยอธทิโตโพภะโภโทัพพาอธทิตากายวิญญานังอธทิตังกายสพปโซอธทิโตยามปิทังกายสัพปัสปัจยาอุปัชติเวทติยังสุขังวาทุขังวาอทุขมสสุขัง วาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคักขีนาโทสักขีนาโมโมหักขีนาอธิตังชาติยาชารามารณีนะโซเกหิปะดิเทเวหิทุกเคหิโทมนัสเซหิอุปายาเซหิอธิตันติลาธามิมโนอธิโตธรรมาอธิตามโนวิญญาณังอธิตัง มโนสัพพโซอธิโตยามปิทางมโนสัพสะปัจจะยาอุปัชติเวทิตังสุขังวาทุกคังวาอทุกคังมาทุคังวาตามปิอธิตังเกณะอธิตังอธิตังลาคักขีนาโซ สักขีนาโมหะิีนาอธทิตังชาติยาชารามารณีนาโซเกหิปริเทเวหิทุกเกหิโทมานัสเซหิอุปายาเซหิอธทิตันติวทามิเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวกู จากคุสมิงปีนิพินทติรูเปสุปเนิพินทติจากคุวิญญาเนปีนิพินทติจากคุซัมผัสเซปีนิพินทติยามปีทางจากคุสาพัสปัจญาอุปาชติเวทติยังสุขังวาทุกคังวาอาทุขะมาสุขังวาตัดสมิงปีนิพินทติโซตัดสมิงปีนิพินทติสัธเทปุ สุปะสัตเทส, spell, สุปีนิพินตติโซตวิญญาณนปีน in, ิพินตติโซตาสาผัเซปีนิพินตติยำปีทางโซปะซัมผัสปัจจยาอุปาชาติเวทยีตังสุขังวาทุกขังวาอัทุขมะสุขังวาตัดสซมิงปีนิพินตติคานัมิงปีนิพินตติคันเทสุปีนิพินตติคานวิญญาณนปีนิพินตติ คานาสาภาเสปีนิพินทติยำปิทางคานาสพปัดปัสปัดใจยาอุปาชติเวทติย, ladies, ยังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขมสุขังวาตัดสมิงปีนิพินทติชีวหายะนิพินทติระเซสุปีนิชีวหายะปีน,ปนิพินทติระเซสุปีนิพินทติชีวหาวิญญาณี ปีนิพพินทติชีวะหาสัพพะเซปีนิพพินทติยามปีทางชีวะหาสัพพะสพปัจจยาอุปัชติเวทติตังสุขังวาทุกขังวาอทุกข,ข,ขมสุขังวาต,าสตาัสมิงปีนิพพินทติกายสมิงปีนิพพินทติโปทัพเพสุปีนิพพินทติกายวิญญาเนปีนิพพินท นิพพินทตติกายาสาพัสเซปีนิพพินทตติยามปิทางกายสัพัสสปัจจะยาอุปัจติเวทยี่ตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขามาสุขังวาตัสเมิงปินิพพินทตตินามาสมิงปินิพพินทตติทมเมสุปินิพพินทตติมโนวิญญาณีปินิพพินทตติมโนสัพเพเซปินิพพินทตติ ยามปิทังมโนสัพส,สปัจ,จยาอุปาชติเวททายตังสุขังวาทุกขังวาอารุกระมะสุขังวาตัดสมิงปีนิพินทตินิพินทางวิรัตวิรัชติวิราคาวิมุตมติวิมุตตวิมุตตัดสมิงวิมุตตมีติยานังโหติคีนาชาติอุสิตง วุสิตังพรหม,มจริยยังกตังการณียังปะนาปารังอัฏฐตตายติปะชานาตีติอิธามาโวจะกภะวาอัตตมนาเตียภิกขุภะโวะภะวะโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปะนเวยยาการณมัสสมิงพันยานมานีตาสาัสสะภิกขุสหสัสหาสาสหัสสะอนุป,ปาทายอสะเวหิ จิตตานิวิมุจงสูติบทที่13อนัตตลักษณะสุตังเอวมัมเมสุตังเอกังสัม,มยังพระควาภารานสยังวิหารติอิสิปัตนีมิกทาเยตัตตะโคพระควา,า,วาปัญจวัคคิเยภิกขุอมันเตศวิรูภิกขเวอนันตารูปัญจะหิทางภักภิกขเวอัตตาภาวาวิสานะิทัทงรูปังอาภา ทายะสังวัตเตยะรับเพทจะรูปเปเอวังเมรูปังโห้ตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติยะสมาจะโคโภิกเขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาพาทายะสังวัตตินาจะรับปิรูปเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติเวทนานัตตาเวทนาจะ ทิทางพิกเวอัตาอภาวิสติอภิอภวิสสะณยทางเวทนาอาภาทายะสังวเตยะลาภเทะจะเวทนายะเอวังเมเวทนาหุนตุเอวังเมเวทนามาอาหุสีติยะสมาจักุพิกเวเวทนาอนัตาตัสมาเวทนาภา อาภาทายะสั้งวัตตินะจะรับพฏิเวทนายะเอวังเมเวทนาหู้นตุเอวังเมเวทนามาหุสีติสัญญาณตาสัญญาจะหิทังพิกเวอัตตาอภิววสิสะอิทางสัญญาอาภาทายะสั้งวัตเตยะสังวัตเต,ยะ,ต,ตยะรับเพทะ สัญญายาเอวังเมสัญญาหนตุเอวังเมสัญญามาหุสีติยสมาจากโคภิกเวสัญญาอนัตตาตัดสมาสัญญาอาภาธายสร้างวตัตติจะนรับปฏิสัญญาญาเอวังเมสัญญาหนตุเอวังเมสัญญามาหุสีติสังคาราอนัตตาสังคาราจะหิทังภิกเวอัตตา อภวิสังสุนะยิทางสังขาราพาอาภาทายังวัเตยุงลับเพธาจะสังคารีสุเอวังเมสังขาราหุนตุเอวังเมสังขารามาเออะเฮสุนติยัสมาจะโคภิกเวสังขาราอนตตาตัสมาสังขาราอาภาทายังวตันติ นะจารปฏิสังฆารสุเอวังเมสังฆาราโหตุเอวังเมสังฆารามะอะเฮสุนติวิญญาณางอนาตาวิญญาณันจะหิทังพิขเวอัตตาอภาวิสานายทางวิญญาณางอาพาทายะสังวเตยะรับเพถาจาวิญญาณางวิญญาณีเอวังเมวิญญาณางโหตุเอวัง เมวิญญ,ญานังมาอาโหสีติยัสมาจะคูภิกขเววิญญานังอนัตาตัสมาวิญญานังอาภาทายะสังวัตติณจะรับพติวิญญาณีเอวังเมวิญญานังหูนตุเอวังเมวิญญานังมาอาโหสีติตังกิงมันยันทะ ภิกขเวรูปังนิจังวาอนิจังวาติอนิจังพันเตยัปปนานิจังทุกครั้งวาตังสุครั้งวาติทุกครั้งพันเตยัปปนานิจังทุกครั้งวิปารินามาธรรมังกาลังนุตังสัมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโซหามัสมีเอโซมีอัตตาติโนเฮตังพันเตตังกิง ตังกิงมันยถาภิกขเวเวธนานิจาวาอนิจาวาติอนิจังพันเตยำปนานิจังทุกครั้งวาสุตังวาติทุกครั้งพันเตยำปนานิจังทุกครั้งวาปิปารินามะังกาลังตังสามนุปัสสิตุงเอตังมะมะอะโหสิเอเอโซหะมัสมิเอโซเมอตาติโนเฮตังพันเต ตังกิงมันยะถาพิขเวสัญญานิจาานะนนจาวานาอนิจจาวาติอนิจจพันเตยามปานาอนิจจังทุกครั้งวาตังสุครั้งวาทุกครั้งพันเตยามปานานิจจังทุกครั้งวิปารินามาทำมังกัลงลูกตังสามารถลสปัสสีตุงเอตตังมามาเอโซหามะสมีเอโซามามเอโซมอตตาติโนเฮตังพันเต ตังกิงมัญยถาพิกขเวสังคารานิจาวาอนิจาวาติอนิจาพันเตยำปัญนานิจังทุกครั้งวาตังสุครั้งวาพุทธังตาทุกครั้งพันเตยำปัญนานิจังทุกครั้งวิปปินามะธรรมังกาลังตัง,ตงสัมนุปัสติตุงเอตงังมะมะเอโซหมัสสมิเอโซเมอัตตาติโนเฮตังพันเต ตังกิงมันยถาพิกขเววิญญาณังนิจังวาอ,อนิจังวาอ,อนิจังพันเตยำปะนานิจังทุกขังวาตัางวาติทุก ขังพันเตยมปานานิจังทุกครั้งวาปิณามาทำม,มังกาลังทุตังสบมุบปปัสสิตุงเอตังมะมะเอโซมาหมาสมามีเอโซมีอัตตาติโนเฮตังพันเตตาสมาหิติหะพิกเขเวยังกินจิลูปังอติตานาะคตมะปัจจุบันนางอัชฉัตตังวาพระหิทธาวาโอราดิกังวาสุขุมังวาหีนางวา ปนีตังวายันทูเดสันติเกวาสัพเพรูปังเนตังมะมะเนโซหมามัสสมีนามโซอัตตาติเอวะเมตังนะทาปูตังสัมมาปัญญาทพทัพท,ทัพพังยากาจิเวทติตานาคตามัส อัจจุปันนาอจจตาวาภหิทาวาโอราดิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวาดาทูเรสันติเกวาสัพพาวิทนานีตังมะมะนีโซหมัสเมณสเมโซอัตตาติเอวะ มีตังยถาภูตังสัมปัญญายาพัพพังยากาติสัญญาอดีตนาคตปัจจุปนาอัจฉตาวพะหิตาวาโอราดิกาวาสุขมาวาหีนาวาปณีวตาวาญาทูเลสันติเกวาสัพพาสัญญาณีตังวัมมณนีโซสธรมัสามีนะเมโซอัตตาติเอเอวามีตังยถาภูตังสัมปัญญายะ ทัตทัพพังเยเกจิสังขาราอติตานาะคตปัจจุปนนาะอัจัตาวาภะหิธาวาโอราติกาวาสุกุมาวาหีนาวาปณิตาวาเยทูเดสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมณีนเนโซหะม,าามัสสิมนะเมโซอัตตาติเอวะเมตังยะธาปูตังสัพมัปปัญญายทัพทัทัพพัง ยังกินจิวิญญาณังอตีตานังคตปัจุปันังอัชตตังวาภิหิตาวาโอราทิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทูเรสันติเกวาาสัพังวิญญาณังเนตังวามะเนโซหะมัสเมณเมโซอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัพพปัญญาถาพทัพ ัพพังเอวังปัดสังพิกเวสุตวาอริยาสาวกูรูปัสสมิงปีนิพินสติเวทานายปีนิพินทต,ทนปปนนทติสัญญาปีนิพินทติสังคาเรสุป,ปีนิพินทติวิญญาณตามิงปีนิพินทตินิพินทั้ทงวิรชัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตัสมิง วิมุตตมีติยานังโหงติคีนาชาติสุติตังกะพรมจริยังตะกลางกาลนียังนาปารังอิทัตายาติปชานาติติอิตมาอูจักภควาอัตตมนาปัญจะวักเกียภิกขุภควาโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสามินจะปนาเวยาการนาการามาส สมิงพัญยมาเนปัญจวัคขียานางพิกูนางอนุปาทายะอาเซอาสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติบทที่สิบสี่บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมย,ยังพะควาสักเกสุวิหารติกบปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตา ภิกขูสร้างเคนะสัตติปันจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิท้าสหิจะลูกกทาตูหิเทวตาเยพุเยนะสั้นนิปติตาโหติภควันตังทัศนายะภิกขุสร้างคันจะอัตะโคจตุนนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโคภควาสักเกสุวิหานติกาบิลวัตถุสมิงมหวเนมหัตา พิกุสังเคณนะัสติงปันจมัตเตหิพิกุสเตหิสัพเพเหวะอระหันเตหิทัสหิจลูกทาตูหิเทวตาเยปุยเยนาสันนิปฏิตาหโนติพระควันตังทัศนายาพิกุสังคันจยะันนูนะพยัมปิเยนะพระควาเตนุปสังกมือยามาอุปสังกมิตตว,วาพระควาโตปัน ตันติเกปันเจกคาทาพาเสยยามาติอาทธคุตาเทวตาเสยยาทาปินามะพลวาบุริโซสัมมันติตังวาพาหังปราเสยนะปราเปราสาเลยนะ ภาษาดิตังวาพาหังซัมมินเชยยะเอวมีวะสุทธาวาเซสุเท,วทเวสุอันตารหิตาพตระควโตปุระตปาตุระหังสุอาทโคตาเทวตาพระคาวันตังอภิวาอภิวาเทตวะเอกะมันตังอัดทังสุเอกะมันตังทิตาโคเอกาเทวตาพระควโตวสันติเกอีมังคาทั้งอภาสิมหาสมโยป,ปวานาสมิง เทวกายาสมาคตาอาคตตมาอีมังทรมสามยังทักขิตาเยวะอัปราชิตาสังคันติอะทคูอัปาราเทวตาพระควโตุสันติเกอีมังคาทั้งอภาสิตตะนะพิกกบูสัมมาทั้งสุจิตังอัตโนอุชุกรมกังสะสารทีวณิตานิคเฮแต่ว่าอินทริยานิรักขันติปันธิตาติอะทคูอัปาราเทวตาพระควโตุ สันติเกอีมังคาทั้งอภาสิเช,เชตาวาคีลังเชตวาปะคีลังอินทคีลังโอหัจจดจมเมชาเตจารันติสุทาวิมาลา,าจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคติอาตคุอปราราเทวตาพระควตภสันติเกอีมังคาทั้งอภาสิเยนก,กิจิพุทธัง แตนา,างคตาสทนาตีคันมิสันติอภา,าปายภูมิงปหายะมานุสังทีฮังเทวกปาปะริปุเรสันตีติอะทะโคพระควาพิกขูอมันเตสิเยภูยเยนะพิขกขเวทัสสุโลกธาตูสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัศนายะพิกกุสังฆันจะ เยปิเตพิกกเวอเฮสุงอติตมัตทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระคบันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเอเฮสุงเซยธาปิไมยหังอตเอตาราหิเยปิเตพิกกเวพิวัตภพวิสันติอนาคตมัตทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระขบันตานังเอตะ ปรามายวเทวตาสันนิปติตาภวส,สันติเซยธาปิมายะหังเอตระหิอาจิคิษฐามิพิกเวเทวกายานังนามกิจตยิสามิพิกเวเทวกายานางนามนิเทสิสามิพิกเวเทวกายานังนามนิตังสุธา ตูนาธาสาตุกังมานสิกาโรธาสิสามีติเอวัมพันเตติโคตเตพิกขพภะควะโตปัจจโซสซุงพะควาเอตัะโวจะ